إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่อ Allah سبحانه และ تعالى ทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่อ Allah سبحانه และ تعالى เพราะว่าการยำเกรงต่อ Allah سبحانه และ تعالى จะเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับพวกท่านทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่อ Allah سبحانه และ تعالى ทั้งหลายครับ อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى พระองค์ได้ทรงเตือนบ่าวของพระองค์ไว้ในอัลกุรอาน เตือนพวกเขาจากหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกัน ซึ่งสิ่งต่างๆที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ได้ทรงเตือนพวกเขานั้นล้วนแต่เป็นสิ่งที่จะทำให้มนุษย์ได้รับกับอันตรายและจะเป็นสิ่งที่จะนำพามนุษย์ไปสู่ความพินาศ และจากสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ได้ทรงเตือนปวงบ่าวของพระองค์ นั่นคือการที่อัลลอฮ์ تعالى ได้ทรงเตือนพวกเขา ให้ระวังการปฏิบัติตามแผนการต่างๆของชัยฏอน อัลลอฮ์ ตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานถึง4ที่ด้วยกันอัลลอฮ์ ตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ว่ายาอัยยูฮันนาสุกุลูมิมมาฟิลอัรฎิฮะลาลันฏอยยิบา อัลลอฮ์บอกว่าโอ้มนุษยชาติทั้งหลายเอ๋ย พวกเจ้าทั้งหลายจงกินจงบริโภคสิ่งที่มีอยู่บนหน้าแผ่นดิน สิ่งที่เป็นสิ่งที่ศาสนาอนุมัติ และสิ่งนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ดีงาม วะลาตัตตะบิอูคุตวาติชชัยฏอนและพวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้ปฏิบัติตามแผนการต่างๆของชัยฏอนเลยอินนะฮูละกุมอะดูบุมมุบีนแท้ที่จริงชัยฏอนสำหรับพวกเจ้านั้นมันคือศัตรูที่ชัดเจนเหลือเกินอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวไว้ในอายะห์หนึ่งบอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานุดคุลูฟิสซิลมิกาฟะ อัลลอฮ์บอกโอ้บรรดาผู้ศรัทธาแล้วทั้งหลาย สู่เจ้าทั้งหลายจงรักษาบทบัญญัติของศาสนาให้ครบถ้วนเถิด วะลาตัตตะบิอูคุตวาติชชัยฏอนและพวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้ปฏิบัติตามแผนการต่างๆของชัยฏอนเลยอินนะฮูละกุมอะดูวุมมุบีนเพราะแท้จริงชัยฏอนมันคือศัตรูที่ชัดเจนสำหรับพวกเจ้า แล้วอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะห์ที่3บอกว่า กุลูมิมมา รอซะกะกุมุลลอฮุพวกเจ้าทั้งหลายจงบริโภคจากสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงประทานเป็นปัจจัยยังชีพให้แก่พวกเจ้า วะลาตัตตะบิอูคุตวาติชชัยฏอนและพวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้ปฏิบัติตามแผนการต่างๆของชัยฏอนอินนะฮูละกุมอะดูวุมมุบีนเพราะแท้ที่จริงชัยฏอนเป็นศัตรูที่ชัดเจนสำหรับพวกเจ้า และอัลลอฮฺตะอาลายังได้กล่าวไว้ในอายะห์ที่4บอกว่า ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูลาตัตตะบิอูคุตุวาติชชัยฏอนโอบรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายสู่เจ้าทั้งหลายอย่าปฏิบัติตามแผนการต่างๆของชัยฏอนวะมัยยัตตะบิอคุตุวาติชชัยฏอนและผู้ใดที่ได้ปฏิบัติตามแผนการของชัยฏอนฟะอินนะฮูยะมุรุบิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรแท้ที่จริงชัยฏอนมันจะใช้ให้เขากระทำในสิ่งที่น่าเกลียดกระทำในสิ่งที่ลามกและสิ่งที่เป็นความชั่ววะลาลาฟัฎลุลลอฮิอะลัยกุมวะเราะห์มะตุฮ์และหากว่าไม่ใช่เพราะว่าความโปรดปรานและความเมตตาของอัลลอฮ์ที่มีต่อพวกเจ้าแล้วแล้วก็มาซะกามินกุมมินอะฮัดินอะบะดาจะไม่มีมนุษย์หน้าไหนในหมู่พวกเจ้าที่เขาจะบริสุทธิ์ที่เขาจะปลอดภัยที่เขาจะสะอาดจากความผิด อัลลอฮ์บอกว่าลากินนัลลอฮะยุซักกีมัยยะชาและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถ้าว่าพระองค์คือผู้ที่จะขัดเกลาแก่บรรดาปวงบ่าวของพระองค์ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์เท่านั้นวัลลอฮุซะมีอุนอาลีมและอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์คือผู้ทรงได้ยินพระองค์คือผู้ทรงรอบรู้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับและแผนการต่างๆของชัยฏอนในที่นี้หมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงการกระซิบกระซาบหมายถึงการยุแยยุยงปลุกปั่นยั่วยุมนุษย์ คอยที่จะยั่วยุให้มนุษย์กระทำในสิ่งที่เป็นการปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำในสิ่งที่เป็นอุตริกรรมหมายถึงกระทำในสิ่งที่ไม่มีบทบัญญัติใดๆอยู่ในศาสนา และทำในสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่อคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ดังนั้นทุกคนที่เขาฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ ไม่ว่าความผิดที่เขากระทำจะเป็นความผิดในขั้นใดก็ตามล้วนแต่คนเหล่านั้นคือคนที่ปฏิบัติตามแผนการของชัยฏอนฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับโดยเหตุนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้เตือนพวกเราให้พวกเราระวังอย่าให้พวกเราปฏิบัติตามแผนการต่างๆของชัยฏอนเราอย่าได้เดินตามหลังชัยฏอนเราอย่าให้ชัยฏอนมาเป็นผู้นำมาเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตของเราเพราะอะไรพี่น้องเพราะชัยฏอนมันคือศัตรูของเราและการที่ชัยฏอนมันคอยยั่วยุเรานั้นมันต้องการที่จะให้พวกเราไปพบกับจุดจบเหมือนกับพวกมันในวันกิยามะห์อัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในกุรอานบอกว่าอินนามายะดอูฮิซบะฮูลิยะกูนูมินอัศฮาบิสซะอีรอัลลอฮฺบอกแท้ที่จริงชัยฏอนมันจะคอยยั่วยุมันจะคอยชักจูงไพร่พลของมันพรรคพวกของมันเพื่อต้องการที่จะให้คนเหล่านั้นไปเป็นชาวนรกเหมือนกับมันในวันกิยามะห์ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับแต่ท่านพี่น้องจะต้องรู้ไว้อย่างหนึ่งชัยฏอนมันจะไม่ลดละความพยายามชัยฏอนมันจะพยายามทุกวิถีทางมันจะเสียสละทั้งแรงกายและแรงใจในการที่จะล่อลวงในการที่จะขัดขวางและขวางกั้นมนุษย์ทุกหนทุกแห่งและทุกวิถีทางให้มนุษย์ออกห่างจากการเชื่อฟังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอมีหะดีษบทหนึ่ง ที่ท่านนบีมูซาอัลอัชอะรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซาอัศบะฮะอิบลีซุบัษจุนูดะฮูท่านรอซูลบอกว่าในทุกๆเช้า อิบลีสมันจะส่งไพร่พลของมันออกไปเพื่อที่จะล่อลวงมนุษย์ฟะยะกูลและมันก็จะกล่าวแก่บรรดาชัยฏอนที่เป็นไพร่พลของมันว่ามันอะฎัลลัลเยามะมุสลิมัน อัลบัสตุฮุตตาซวันนี้ชัยฏอนตนใดสามารถที่จะล่อลวงให้มุสลิมคนหนึ่งหลงทางได้ ข้าจะมอบมงกุฎให้แก่เจ้า ฟะยัครุจุฮาดาฟะยะกูลุลัมอะซันบิฮิฮัตตาตัลละกมรออะตะชัยฏอนตนหนึ่งออกไปล่อลวงมนุษย์และเมื่อมันกลับมามันก็กล่าวกับอิบลิสบอกว่าฉันไม่ปล่อยคนสองคนนี้เลยอิบลิสเลยจนกระทั่งว่าคนสองคนนี้เขาเลิก แปลว่าผู้ชายคนนี้เลิกกับภรรยาของเขา อิบลิสพอได้ยินเช่นนั้นก็พูดขึ้นบอกว่าเอาชะกะอัยยะตะซาวะจอีกไม่นานเดี๋ยวเขาก็แต่งงานใหม่วะญะยีอุฮาดาและชัยฏอนอีกตนหนึ่งก็กลับมาหาอิบลิสแล้วก็พูดบอกว่าฟะยะกูลลัมอาซันบิฮิฮัตตาอักวาลิดัยฉันคอยยั่วยุคนคนนี้จนกระทั่งว่าเขาเนรคุณต่อพ่อแม่ของเขาอิบลิสก็พูดบอกว่าเอาชะกะอัยยะบัรอีกไม่นานเดี๋ยวเขาก็กตัญญูต่อบิดามารดาของเขาวะญะยีอุฮาดาฟะยะกูลชัยฏอนตนที่สามมาหาอิบลิสแล้วก็พูดบอกว่าลัมอาซันบิฮิฮัตตาอัชรัก ฉันไม่ปล่อยคนคนนี้เลยจนกระทั่งว่าเขาทำชิริกต่ออัลลอฮ์ตั้งภาคีต่อพระองค์อิบลิสจึงพูดกับชัยฏอนตนนั้นบอกว่าอันตะอันตะเจ้านี่สุดยอดเหลือเกินชัยฏอนอีกตนหนึ่งมาหาอิบลิสแล้วก็พูดบอกว่าลัมอาซันบิฮิฮัตตาซะนาฉันไม่ปล่อยผู้ชายคนนี้เลยจนกระทั่งว่าเขาผิดประเวณีอิบลิสก็พูดกับมันบอกว่าอันตะอันตะเจ้าช่างเป็นชัยฏอนที่เก่งกาจเหลือเกินอีกตนหนึ่งมาหาอิบลิสแล้วก็พูดบอกว่าลัมอาซันบิฮิฮัตตากอตันฉันไม่ปล่อยคนคนนี้เลยจนกระทั่งว่าเขาไปฆ่าคนคนหนึ่งตายอิบลิสก็พูดขึ้นบอกว่าอันตะอันเจ้าช่างเป็นชัยฏอนที่เก่งกาจเหลือเกินวายุลบิสุฮุตตาจและเมื่อนั้นอิบลิสก็มอบมงกุฎให้แก่บรรดาชัยฏอนเหล่านั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับนี่คืออะไรพี่น้อง นี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนพวกเราให้พวกเรารู้ว่าชัยฏอนเป็นศัตรูของพวกเราพี่น้องและในแต่ละวันในทุกๆเช้ามันจะแข่งขันกัน ในระหว่างบรรดาชัยฏอนด้วยกันแข่งขันกันว่าใครจะใกล้ชิดกับอิบลิสมากที่สุดเพื่อต้องการที่จะให้พวกเราออกห่างและห่างไกลจากการเชื่อฟังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและต้องการให้พวกเรากระทำในสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยังมีหะดีษอีกบทหนึ่งที่ท่านจาบิรอิบนุอับดุลลาห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาท่านได้เล่าว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนะอิบลีสยะดะอุอัรชะฮูอะลัลมาท่านรอซูลบอกว่าแท้ที่จริงอิบลีสมันตั้งบัลลังก์ของมันเอาไว้บนผิวน้ำแปลว่าในท้องทะเล นั่นหมายความว่านี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกพวกเราไว้แล้วตั้ง 1,400 กว่าปีฉะนั้นทุกวันนี้เราไม่ต้องแปลกใจว่าเมื่อถึงเทศกาลของต่างศาสนิก ทุกครั้งเขาจะต้องแห่ขบวนกันเพื่อไปรับชัยฏอนที่ริมทะเลเพราะอะไรพี่น้องเพราะอิบลิสมันตั้งบัลลังก์ของมันอยู่บนผิวน้ำอยู่ในทะเลเพื่ออะไรพี่น้องเพื่อต้องการที่จะล่อลวงมนุษย์และท่านรอซูลบอกซุมมายะบะอะซุซารอยาฮุและมันจะคอยส่งไพร่พลของมันเพื่อไปทำการล่อลวงมนุษย์ฟะอัดนาฮุมมินฮุมันซิละตันอะซะมุฮุมฟิตนะและชัยฏอนตนที่จะได้อยู่ใกล้ชิดกับอิบลิสมากที่สุดคือชัยฏอนที่สร้างฟิตนะห์ในหมู่มวลมนุษย์มากที่สุดและยิ่งใหญ่ที่สุดยะยีอุอะฮัดุฮุมฟะยะกูลจนกระทั่งว่าครั้งหนึ่งมีชัยฏอนตนหนึ่งมาหาอิบลิสแล้วก็บอกอิบลิสบอกว่าฟะอันตุกะซาวะกะซาอิบลิสฉันได้ทำอย่างนั้นฉันได้ทำอย่างนี้อิบลิสบอกมาซอนะตะชัยอันเจ้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยชัยฏอนตัวหนึ่งมาแล้วก็บอกอิบลิสบอกว่ามาตรักตุฮูฮัตตาฟัรรักตุบัยนะฮูวะบัยนัมรออะติฉันไม่ปล่อยสองคนนี้เลยจนกระทั่งว่าฉันทำให้สามีทำให้ผู้ชายเลิกกับภรรยาของเขาอิบลิสจึงพูดขึ้นบอกว่าฟะยุดนีฮิมินฮุวะยะกูลุนิอมะอันตะอิบลิสเอาชัยฏอนตัวนั้นเข้ามาใกล้เขาแล้วก็พูดบอกว่าเจ้าช่างเป็นชัยฏอนที่เก่งกาจเหลือเกินฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับในหะดีษทั้งสองบททำให้พวกเรารู้ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกให้พวกเราระวังว่าแผนการของชัยฏอนนั้นมันแยบยลยิ่งนักเพราะชัยฏอนนั้นมันไม่ได้มีแผนการอยู่เพียงแค่แผนการเดียวมันมีแผนการอยู่หลายขั้นอยู่หลายระดับเมื่อมันไม่สามารถที่จะล่อลวงบ่าวของอัลลอฮ์ในแผนการหนึ่งได้มันก็จะพยายามใช้แผนการที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเพื่อต้องการที่จะให้มนุษย์กระทำในสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสิ่งที่เลวร้ายและสิ่งที่น่าเกลียดที่สุดที่ชัยฏอนชอบที่จะล่อลวงให้มนุษย์กระทำนั่นคือชีริกนั่นคือการทำชีริกนั่นคือการปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือเรื่องของไสยศาสตร์เพราะไสยศาสตร์เป็นการงานที่ชั่วร้ายเป็นการงานที่มนุษย์จะต้องใช้การช่วยเหลือและร่วมมือกับชัยฏอนในการทำไสยศาสตร์ และยิ่งไปกว่านั้นการที่เราไปหาหมอผีที่ทำไสยศาสตร์ไปหาคนที่อ้างตนว่ารู้ในสิ่งที่เร้นลับสามารถที่จะหาของหายในสิ่งที่มนุษย์หาไม่ได้นั่นคือการงานที่ใจชัยฏอนชอบที่จะล่อลวงให้มนุษย์กระทำ และยังหมายรวมไปถึงการที่มนุษย์ ดูหมิ่นเหยียดหยามต่อศาสนาต่อบรรดานบีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิเสธและไม่เชื่อฟังต่อบรรดานบีและออกห่างจากการเชื่อฟังต่ออัลลอฮฺและรอซูลของพระองค์นี่คือแผนการแรกที่ชัยฏอนชอบจะใช้ แต่ถ้าหากว่ามันไม่สามารถที่จะยั่วยุมนุษย์ให้กระทำในแผนการแรกนี้ได้มันจะเข้ามาสู่แผนการที่สองนั่นก็คือพยายามที่จะให้มนุษย์กระทำในสิ่งที่เป็นการละเมิดบทบัญญัติของศาสนาทำในสิ่งที่เป็นอุตริกรรมที่ไม่มีตัวบทไม่ได้มีหลักฐานไม่ได้มีคำสั่งให้กระทำในศาสนาแต่อย่างใดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหลักความเชื่อมั่นหลักอะกีดะห์หรือหลักการปฏิบัติในศาสนาแต่ถ้าหากว่ามันไม่สามารถที่จะล่อลวงมนุษย์ในสองสิ่งนี้ได้แล้วมันจะเข้าไปสู่แผนที่สามนั่นก็คือมันจะยั่วยุและชักจูงให้มนุษย์กระทำในสิ่งที่เป็นบาปใหญ่ๆแต่ถ้าหากว่ามันไม่สามารถที่จะยั่วยุให้มนุษย์ทำในสิ่งที่เป็นบาปใหญ่นอกเหนือจากความผิดที่กล่าวมาแล้วในข้างต้นมันจะยั่วยุให้มนุษย์ทำในสิ่งที่เป็นบาปเล็กๆจนกระทั่งว่ามนุษย์กระทำจนเป็นเรื่องเคยชินและจากความเคยชินการกระทำบาปเล็กๆจะขึ้นไปสู่บาปใหญ่และจากบาปใหญ่ก็จะพัฒนาไปสู่สิ่งที่เลวร้ายกว่านั้นฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับท่านทั้งหลายจงรู้ไว้เถิดนะครับว่าชัยฏอนจะเข้ามาหามนุษย์ด้วยกับสองวิธีด้วยกันหนทางแรกเข้ามาหาด้วยกับการใช้อารมณ์ใคร่ใฝ่ต่ำวิธีที่สองมันจะเข้ามาหามนุษย์ด้วยกับเรื่องของสิ่งที่เป็นเรื่องคลุมเครือในศาสนาโดยที่ชัยฏอนมันจะไม่สนใจเลยว่ามันจะสามารถเอาชนะมนุษย์ด้วยกับวิธีใดในสองวิธีนี้ได้หากว่ามันเห็นว่าคนคนหนึ่งเป็นคนที่ยึดมั่นเคร่งครัดในศาสนามันจะเข้ามายั่วยุคนคนนั้นกระซิบกระซาบคนคนนั้นด้วยกับสิ่งที่เป็นเรื่องคลุมเครือในศาสนาจนกระทั่งว่าคนคนนั้นปฏิบัติและกระทำและมีความเชื่อในสิ่งที่เป็นเรื่องคลุมเครือและนำพาคนคนนั้นไปสู่การกระทำที่สุดโต่งในเรื่องของศาสนาและกระทำในสิ่งที่ศาสนาไม่ได้มีบทบัญญัติเอาไว้ในเรื่องนั้นๆแต่ถ้าหากว่ามันเห็นว่าคนคนนั้นเป็นคนที่ไม่ได้เคร่งครัดศาสนามันจะเข้ามาหาคนคนนั้นในเรื่องของอารมณ์ใคร่ใฝ่ต่ำเพื่อต้องการที่จะชักจูงและกระดึงคนคนนั้นให้กระทำการตามการกระซิบกระซาบของมันฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับนี่คือสิ่งที่พวกเราจะต้องตื่นตัวจะต้องรู้ว่านี่คือศัตรูที่คือศัตรูตัวฉกาจที่คอยยั่วยุพวกเราอยู่ทุกวี่ทุกวันดังนั้นเราจะต้องขอความคุ้มครองต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะจะไม่มีสิ่งใดที่จะปกป้องพวกเราได้นอกจากการปกป้องของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวบอกว่าวะมัยยะตัซิมบิลลาฮิฟะกอดฮุดิยะอิลาซิรอติมุสตะกีมและผู้ใดก็ตามที่เขาขอการปกป้องต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแท้จริงคนคนนั้นเขาได้รับกับทางนำไปสู่หนทางอันเที่ยงตรงแล้วอะกูลุกอลีฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมัลญะลีลลีวะละกุม ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله عظيم الإحسان واسع الفضل والجود والامتنان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิดครับเพราะการยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นสาเหตุที่สำคัญที่จะช่วยเหลือพวกท่านที่จะปกป้องพวกท่านให้พ้นจากการยั่วยุของชัยฏอนท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับอีกประการหนึ่งที่พวกท่านทั้งหลายจะต้องรู้นั่นก็คือชัยฏอนมันคือศัตรูของพวกท่านแต่ชัยฏอนเหล่านี้มันคือเผ่าพันธุ์ที่สามารถมองเห็นพวกเรา แต่ในขณะที่พวกเราเป็นมนุษย์ไม่สามารถที่จะมองเห็นพวกมันในเรือนร่างร่างกายที่แท้จริงที่อัลเลาะห์ตะอาลาสร้างพวกมันขึ้นมาอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวบอกว่าอินนะฮูยะรากุมฮุวะวะกอบีลุฮูมินฮัยตุลาตะรอนะฮุมอัลลอฮ์บอกแท้ที่จริงพวกเจ้านั้นแท้ที่จริงอิบลิสและเผ่าพันธุ์ของมันสามารถที่จะมองเห็นพวกเจ้าได้ในขณะที่พวกเจ้าจะไม่สามารถมองเห็นตัวตนที่แท้จริงของบรรดาชัยฏอนเหล่านั้นได้นอกเสียจากว่าคนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาปกป้องพวกเขาเหล่านั้นพวกเขาจึงจะรอดพ้นจากการกระซิบกระซาบจากการยุแย่จากการคอยเฝ้าติดตามและเฝ้ามองของชัยฏอนอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวไว้ในกุรอานบอกว่าวัสตัฟซิซมานิสตะตะตะมินฮุมอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวกับอิบลิสบอกว่าเจ้าจงยั่วยุบรรดามนุษย์ที่พวกเจ้าที่เจ้าสามารถที่จะยั่วยุพวกเขาได้บิซาติกะด้วยกับเสียงกระซิบของเจ้าวะอัจลิบอะลัยฮิมบิค็อยลิกะวะรจลิกและเจ้าจงชักชวนเขาอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวกับใครพี่น้องกล่าวกับอิบลิสเจ้าจงชักชวนมนุษย์ด้วยกับม้าของเจ้าด้วยกับเท้าของเจ้าแปลว่าด้วยกับวิถีทางที่ชัยฏอนจะยั่วยุพวกเราให้เราเดินให้เราใช้พาหนะไปในการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะชาริกุมฟิลอัมวาลิวัลเอาลาดอัลลอฮ์ตะอาลาพูดกับอิบลิสบอกว่าและเจ้าจงดูร่วมกับพวกเขาในการแสวงหาปัจจัยยังชีพในเรื่องของทรัพย์สินในการใช้จ่ายและในลูกหลานของพวกเขาวะอิดะฮุมและเจ้าจงให้คำมั่นสัญญากับมนุษย์เถิดวะมายะอิดะฮุมุชชัยฏอนุอิลลากุรูรอแต่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าและสิ่งที่ชัยฏอนได้สัญญาไว้กับมนุษย์มันเป็นเพียงแค่คำหลอกลวงเท่านั้นแต่อัลลอฮ์ตะอาลาสัญญาไว้ในถัดมาบอกว่าอินนะอิบาดีไลซะละกะอะลัยฮิมซุลตานอัลลอฮ์บอกแท้ที่จริงสำหรับปวงบ่าวของข้าเจ้าคืออิบลิสเจ้าจะไม่มีอำนาจเหนือบรรดาปวงบ่าวของข้าแต่อย่างใดนั่นหมายถึงบรรดาผู้ที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบหมายต่ออัลลอฮ์ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อิบลิสและไพร่พลของมันจะไม่มีอำนาจเหนือบรรดาคนเหล่านั้นเพราะอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะห์หนึ่งบอกว่า วะอินนะอะลัยกัลละนะตะอิลายอมิดดีนอิบลิสเจ้าจะต้องได้รับละนะตได้รับคำสาปแช่งจนกระทั่งถึงวันกิยามะฮ์กาลร็อบบิฟะอันซิรนีอิลายอมิยุบอะซูนอิบลิสมันกล่าวกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดประวิงเวลาให้แก่ฉันจนกระทั่งถึงวันแห่งการฟื้นคืนชีพโดยเถิดกาลฟะอินนะกะมินัลมุนซอรีนอัลเลาะห์ตะอาลาจึงกล่าวกับอิบลิสบอกว่าเจ้าจะได้รับการผ่อนปลนจนกระทั่งถึงวันแห่งการฟื้นคืนชีพ อิลายามินวักตินมะอลูมจนกระทั่งถึงวันที่เป็นที่รู้กันดีว่าจะเกิดวันกิยามะห์ขึ้นเมื่อใดกาลร็อบบิบิมาอัฆวัยตะนีและเมื่อนั้นพออิบลิสมันได้รับการผ่อนปลนได้รับข้ออนุโลมจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่ามันยังจะไม่ได้รับการลงโทษณวันนั้นมันกลับแสดงความจองหองและเย่อหยิ่งและโอ้อวดกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่มันพูดขึ้นมาบอกว่าโอ้อัลลอฮ์อันเนื่องมาจากการที่พระองค์ได้ทรงใช้ให้ฉันการที่พระองค์ได้ทรงทำให้ฉันการที่พระองค์ได้ทรงยั่วยุให้ฉันไปยั่วยุท่านนบีอาดัมและนางฮาวานั่นหมายความว่าอิบลิสมันกำลังโทษอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้กำหนดให้อิบลิสเป็นผู้ไปยั่วยุท่านนบีอาดัมและพระนางฮาวาละอุซัยยินันนะละฮุมฟิลอารแน่นอนว่าฉันจะล่อลวงมนุษย์ทั้งหมดบนหน้าแผ่นดินวะละอุฆวิยันนะฮุมอัจมะอีนและฉันจะล่อลวงพวกเขาจะยั่วยุพวกเขาทั้งหมดที่มีชีวิตอยู่บนหน้าแผ่นดินให้เห็นทุกอย่างเป็นสิ่งที่สวยงามทั้งหมดอิลลาอิบาดะกะมินฮุมุลมุคลาซีนและอิบลิสมันก็พูดบอกว่านอกจากบรรดาปวงบ่าวของพระองค์เท่านั้นที่พวกเขามีความบริสุทธิ์ใจของต่อพระองค์อัลเลาะห์ตะอาลาจึงกล่าวขึ้นบอกว่ากาลฮาซาซิรอตุนอะลัยยะมุสตะกีมนี่แหละคือหนทางของข้านี่คือหนทางอันเที่ยงตรงของข้านั่นหมายความว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญาว่าและบอกให้รู้ว่าผู้ใดก็ตามที่ยึดมั่นอยู่บนทางอันเที่ยงตรงอิบลิสจะไม่สามารถที่จะยั่วยุบรรดาคนเหล่านั้นได้อัลลอฮ์บอกอินนะอิบาดีไลซะละกะอะลัยฮิมซุลตานแท้ที่จริงบรรดาปวงบ่าวของข้าเจ้าจะไม่มีอำนาจเหนือพวกเขาอิลลามานิตตะบะอะกะมินัลกาวีนนอกเสียจากบรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามเจ้าที่พวกเขาเป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่หลงผิดเท่านั้นที่เจ้าสามารถจะล่อลวงพวกเขาได้นั่นหมายความว่าผู้ใดก็ตามที่เชื่อฟังปฏิบัติตามแผนการต่างๆของชัยฏอนพึงรู้เถิดว่าคนคนนั้นเขาไม่ได้เป็นบ่าวของอัลลอฮฺตะอาลาที่มีความบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์เพราะถ้าหากว่าเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์แล้วเนี่ยเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์เป็นคนที่มอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วชัยฏอน จะไม่มีอำนาจเหนือพวกเรา นั่นหมายความว่านี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องวิงวอนขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและปฏิบัติในสิ่งที่จะทำให้เรานั้นรอดพ้นจากแผนการและการกระซิบกระซาบของชัยฏอนเพราะจะไม่มีหนทางใดวิธีใดที่จะช่วยเหลือพวกเราได้นอกจากการช่วยเหลือและการปกป้องและการคุ้มครองของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีนอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะดิลลัชชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะอดาอัดดีนวะจัลฮาซัลบะลดะอามินันมุตมะอินนันวะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีนร็อบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุกุมบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอันิลฟะฮชาอิวัลมุนกัริวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนฟะซกุรุลลอฮะลอะซีมัลญะลีลยัซกุรกุมวัชกุรูฮุอะลานิอะมิฮิยะซิดกุมวะละซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะอ์ละมุมาตัศนะอูน